ครับ สวัสดีพี่น้องครับผม วันนี้ก็ คลิปนี้ครับผมมารับเฮียเปียวนะครับผม พาน้องกลับบ้านนะครับ พาเฮียเปียวกลับบ้านนะครับ อาการที่พวกท่านได้ฟังในคลิปก่อนนะครับผม ก็อาการเกิดจากน้ำท่วมปอดนะครับ ก็คือความอ้วนเนาะ คนอ้วนนะ หายใจไม่ได้เต็มที่อย่างเงี้ย มาคุณหมอก็ช่วยเต็มที่แล้วแหละครับ มาอยู่โรงพยาบาล 10 วันนะครับ ผมไม่ได้รู้ข่าวเลยว่ามาอยู่โรงพยาบาลตั้ง 10 วันนะครับ ได้รู้ข่าวตอนเสียแล้วครับผม ก็ถือว่าเป็นคนรู้จักนะครับ ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ญาตินะครับ เฮียเปียวแกเป็นคนรู้จักกันธรรมดา เป็นมิตรภาพที่ดีครับ ที่ผมเคยร่วมงานกันนะครับ เคยไปขับรถกับผมนะครับ กับทีมงานซุปเปอร์ยาวเรา ทีนี้ก็เลย ผมรู้สึกสงสารแกตั้งแต่วันที่ผมไปถ่ายคลิปคลิปแรกเลยครับ เฮียเปียวเนี่ย สงสารนะครับ ในความอ้วน ในร่างกายที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ผมพยายามบอกให้หาวิธีลดนะครับ หาวิธีลด ผมจนพาไปอยู่ที่ทีมงานผมน่ะ พยายามไปอยู่ในป่าครับ ให้แกไม่มีที่ซื้อน้ำหวานกินนะครับ พาไปอยู่ในป่า ไปอยู่ในพุ้น นอนอยู่ในหม้อดินในป่าในหยังพุ้นครับ กินแต่ข้าวครับแต่ละมื้อ แต่ปานนั้นน่ะ ก็ยังบ่ลงอยู่ครับพี่น้อง ความอ้วนลาวบ่ลงอยู่ สุดท้ายแล้วก็มาถึงมื้อนี้แหละครับผม ไขมันมันเยอะครับ ทีนี้นี่ มันก็เลยไปกดไปอัดนะครับ ทำให้น้ำไขมันต่างๆ นะครับ มันพอกตามตัวตามอะไรนะครับ ตามปอดตามอะไรเนี่ย ทำให้หายใจฝืดเคืองลำบากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็มีน้ำเข้าไปด้วยครับ น้ำอยู่ในปอดนะครับ ทีนี้ พอเสียเสร็จแล้วนะครับ พอเสียแล้วเนี่ย ก็เลยพากัน เพราะว่าไม่มีโลงนะครับ ไม่มีโลงที่จะมาใส่ร่างของแกได้นะครับ โลงนี่ไปหาเบิดแล้วครับพี่น้อง บ่มีโลงที่จะมาบรรจุเฮียเปียวได้เนี่ย บ่มีครับ มีแต่โลงสำหรับคนธรรมดา ใส่ธรรมดาครับ ก็เลยต้องสั่งครับ สั่งเพิ่นสิมามื้อแลงครับ สั่งให้เขาเฮ็ดพิเศษเลย มื้อแลงเขาจั่งค่อยสิเอามาส่งครับ ฉีดฟอร์มาลีนนะครับ ฉีดฟอร์มาลีนน่ะนะ ก็ฉีดไม่ได้ เพราะว่าจิ้มเข้าไปครับ มันไม่ถึงเส้นเลือดอะ มันหาเส้นเลือดไม่เจอครับ เพราะว่าคนอ้วนเนาะ หนังมันเยอะนะครับ ไขมันมันเยอะ หนังมันเยอะครับ ก็เลยหาเส้นเลือดใหญ่ไม่เจอ ก็เลยฉีดฟอร์มาลีนไม่ได้ครับ ฉีดไม่ได้ สุดท้ายก็เลยเอาขึ้นรถกลับบ้านครับเนี่ย ใส่รถกระบะเจ้าของครับ กลับมาพุ้น นำหน้าไปแล้ว เย็นนี้นะครับผม ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว จะเป็นเจ้าภาพนะครับ ในการเจ้าภาพซองของพระนะครับ สวดวันแรกครับผม เย็นนี้นะครับ แล้วก็จะมีพี่น้องนะครับ เพื่อนๆ FC ท่านใดครับผมที่อยากจะบริจาคนะครับ ช่วยเฮียเปียวนะครับ ช่วยเฮียเปียวก็บริจาคใน เดี๋ยวผมจะลงเลขบัญชีของแม่นะครับ ของคุณแม่ แม่เฮียเปียวนะครับ ไว้ตรงด้านหลังนะครับ ไว้ตรงด้านล่าง ด้านล่างคลิปนะครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนเอาลงครับผม
มาถึงแล้วครับ
บรรยากาศครับผมนำศพมาบ้านนะครับ วันแรกนะครับ หมอที่โรงพยาบาลฉีดฟอร์มาลินไม่ได้นะครับ ก็เลยให้หมอ เราหมอตำบลบัดนี้
เป็น พยาบาล
เราเป็นพยาบาล เอาฉีดจักหน่อยครับ
ฮะเอาแก้วนี่ละกินเรากินเลย ก็ได้ประตูก็ได้ ถอดปลั๊กแล้วก็ถอดหลอดไฟออกก็ได้เด้ล่ะนั่นแหละ
เจแว่น
นะครับ นี่คุณแม่ของเฮียเปียวนะครับผม
ของธกสจ้ะ
ก็เลย หากว่ามีเพื่อนๆพี่น้อง FC
ลูกก็ย่านมันอยากอายนะทุกก็หาว่ามัน
นะครับ ที่จะ
ทาง
อยากร่วมทำบุญนะครับ กับเฮียเปียวนะครับ ร่วมกันบริจาคได้นะครับ ให้กับครอบครัว ของเฮียเปียวครับ นะครับ ชื่อหมายเลขบัญชีครับผม เดี๋ยวจะลงไป เขียนไว้อีกทีหนึ่งครับผม โอเคเดี๋ยวหมายเลขบัญชีเทิง
ไม่ไอ้เงี้ยทุ่ง นั่นเลยเฮ้ย
เย็นนี้ซุปเปอร์ยาวก็จะเป็น เจ้าภาพนะครับ สวดมาติกาก่อนเจ้ แม่นว่าแม่ สวดมาติกาก่อนบ่ สวดมาติกาก่อนบ่ครับ
จ้าแรงแรงมีมาติกาว่าซั่นเพิ่นว่ามื้ออื่นก็จั่งค่อยสิแม่นอภิธรรม
แรง ครับ เดี๋ยวสวดมาติกา น่าสงสารครับผม
เนี่ย
ครับ
กินข้าวไปได้ปั้นกินข้าวแล้วตัวเนาะ
ปั้นกินแล้วพ่อปั้นกินแล้ว
ข้าวแพ้
คนนั้น กระเพาะแพ้กระเพาะกินนั่นบ่ได้ผมต้องกินเวลาเป๊ะ
ไปทำแม่
นี่คุณพ่อของเฮียเปียวนะครับ
พวกมาเล่นเขาก็บ่ได้ฉีดให้ไปฉีดยาให้ร้านดู
โอ้ยสิบ่ได้
อืม
แล้ว
โอ้ยมันบ่ได้เกี่ยวกันเด้แค่ใส่ก็ได้เดี๋ยวเลย
นี่เป็นอ่างน้ำที่เฮียเปียวเล่นประจำนะครับผม นี่อ่างน้ำนี่ครับ
เอาเชียงมาคั่วปลาเพิ่น มานี่ เอามาเอาปลามัน
อ่างน้ำเหรียญของแกประจำอ่างนี่
เอาสิขวดปลาให้ละเอาเพียงมา